กิเลสสามตระกูล นี่เนาะ ก็มีตระกูลโทสะ อโลภะโทสะโมหะ ในสามตระกูลนะ ซึ่งเรารวมแล้วนี่ ได้ อุปกิเลสสิบหกอย่าง นี่นะจ๊ะ กิเลสที่ทำให้ใจเศร้าหมองมีปกติซ่อนอย่างแนบเนียน อยู่ในใจเหมือนกับสนิมที่ซ่อนตัวในในเหล็ก เหล็กไม่อาจจะเห็นสนิมของตัวเองเลยนะ เห็นไหม เนาะ นี่แต่คนเห็นเนาะ เห็นสนิมในเหล็กนะ ซึ่งเป็นเหมือนกับลูกหลานบริวารนี่สังกัดในกิเลสสามตระกูล แต่ละตระกูลจะมีตัวกิเลสที่แสดงการมาคล้ายกันมาก นี่ดังกับพี่น้องท้องเดียวกันแต่อาจมีระดับแตกต่างกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่พระลูกชายก็รวบรวมมาให้นะ แต่เกิดโลภะ นี่เรายังไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลยนะ ก็มีหนึ่งอภิชาวิสมะโลภะ แค่นี้เราก็บอกฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็ต้องจำ หนึ่งอภิชาวิสมะโลภะ นี่นะจ้องละโมบมุ่งแต่จะเอาให้ได้ไม่รู้จัก ผิดชอบชั่วดีนี่นะดีชั่วผิดถูก เอาอย่างเดียว นี่นะจ๊ะ ผิดยังไงก็เอา เขาเรียกว่า จ้า สองเราเรียนกันอย่าง อาทิตย์ละหน่อยแล้วกันนะเพราะโรงเรียนอนุบาล นั่นตระกูลโลภะมีหนึ่ง ตระกูลโทสะ คือ สองพยาบาท คิดหมายปองร้ายทำลายผู้อื่นที่เสียหายหรือพินาศ พยาบาท มันน่าจะอย่างนี้มั้ง คือพอพอโกรธ โกรธก่อนใช่ไหมจ๊ะ มันต้องขั้นตอนนี้ก่อนต้องไม่พอใจก่อนรู้สึกขัดใจกิเลสในตระกูลโทสะใครทำอะไรที่มันไม่ถูกใจเราก็รู้สึกขัดใจ ลมหายใจก็เริ่มขัดขัด ใช่ไหมจ๊ะ มันขัดใจ พอขัดหนักเข้าก็เลยโกรธ นี่ไม่พอใจไม่ชอบใจ โกรธ จิตใจก็พลุ่งพล่านเลยคือฉุน ฉุน โกรธเลยจ๊ะ โกรธก็คิดจะทำร้าย เขาเรียกว่าผูกโกรธเก็บความโกรธไว้ นี่เนาะ แล้วคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะจะต้องทำให้ได้ เขาเรียกพยาบาท อ่าตามทันไหมจ๊ะ นี่สามัญโกทะอุปนาหะพยาบาทนี่แหละเป็นกิเลสตระกูลโทสะ นี่เนาะ ตามทันไหม นี่เราเป็นนักเรียนอนุบาลจะไปเรียนอะไรเยอะแยะเนี่ย ตระกูลโมหะมีตั้งเยอะแยะเลยตั้งแต่ ห้าถึงสิบหกเนี่ย กี่ข้อจ๊ะ ตระกูลโลภะมีหนึ่งข้อ โทสะสาม หนึ่งสาม แล้วก็ตระกูลโมหะเท่าไหร่จ๊ะ สิบสองใช่ไหมจ๊ะ หนึ่งสามหนึ่งสอง อ่าหนึ่งสามหนึ่งสองเนาะ มัคคะนี่ตระกูลโมหะบางทีเราได้ยินเรื่อยโมหะโมหะ แล้วมันเป็นยังไงโมหะ อย่างโลภะกับโทสะเราพอจะเข้าใจนะ อโมหะ หลงเราหลงยังไงมันหลงลืมหลงไหลหรือว่าหลงผิด หรือ มันหลงไงหรือ <laughs> นี่นะเอาเรามาศึกษาตระกูลโมหะกันสักนิดซึ่งเคยพูดเป็นช่วงๆไปแล้วนะจ๊ะ คือ หนึ่งมัคคะ แปลว่าลบหลู่คุณท่าน หมายถึงไม่รู้จักบุญคุณล้ำเลิศบุญคุณเช่นถูกช่วยเหลือให้ได้ดีได้ดีแต่เขาพูดว่าเขาไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> มัคคะลบหลู่คุณท่านเอาสั้นๆก่อนดีกว่านะจ๊ะ สองใช่ไหมจ๊ะปราสะ แปลว่าตีเสมอ หมายถึงว่าตัวเราก็ไปเทียบกับคนอื่นด้วยความลำพองใจทั้งๆที่ตนต่ำกว่าเขา อย่างนี้เนาะ คุณธรรมอะไรต่างๆเนี่ย ความดียังสู้เขาไม่ได้เนี่ยแต่ไปตีเสมอกันอย่างนี้ ตามทันไหมจ๊ะ สามอิสสา ที่เราคุ้นเคยคำว่า อิจฉาหรือริษยาเนี่ยจ๊ะ หมายความว่ากระวนกระวายทนไม่ได้เมื่อเห็นคนอื่นก็ได้ดีกว่า นี่นะ เห็นเขาทำความดีมันทนไม่ค่อยได้ นี่เนาะอย่างเช่นเห็น โปรยกุหลาบอะไรอย่างงี้นะเดินเดินตะดง เนี่ย ตระกูลโมหะนี่ อิสานี่เกิดขึ้นแล้ว ตระกูลโมหะนะเกิดแล้วจ้ะ นี่เนาะ <laughs> ตามทันหมดจ้ะ สี่มัจฉริยะ อืมแปลว่า ตระหนี่ นี่นะจ๊ะ ตระหนี่นี่คนละเรื่องความประหยัดนะ <laughs> <laughs> นี่นะจ๊ะ คือแม้มีเรื่องจำเป็นจะต้องเสียสละแต่กลับไม่ยอม นี่นะ หรือตนีชื่อเสียงหวงความดีความชอบผู้อื่นหวงวิชาความรู้อะไรต่างๆตอนนี้ก็ เรียกว่ามัจฉริยะหรือตระหนี่ นี่ข้อที่อะไรแล้วจ๊ะ สี่นะเดี๋ยวต้องช่วยกันจำนะ ห้ามายา ไหนใครมีมั่ง เจ้าเล่ห์ หมายถึงแสร้งทำเพื่ออำพรางความไม่ดีคนอื่นเข้าใจผิด เป็นคนมีเหลี่ยมมีครูนะ ข้อที่ไหนจ๊ะ หกสาไถยะ แปลว่าโอ้อวด นี่ตระกูลโมหะนะตามทันป่ะจ๊ะ สาไถยะ ข้อที่ไหนจ๊ะ เจ็ดถามพระหัวดื้อ ดื้อไหมจ๊ะ อ่าใช้ได้ <laughs> นี่นะ จิตใจแข็งกระด้าง ไม่ยอมรับสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์นี่นะจ๊ะ ข้อที่ไหนจ๊ะ แปดสารัมภะ แปลว่าแข่งดี ไม่ใช่แข่งกันทำความดีนะ แข่งแย่ง ชิงดี ชิงเด่นอะไรต่างๆเนี่ยนะจ๊ะ โดยปราศจากกติกา หรือปราศจากความยุติธรรมอะไรอย่างนี้ เท่าไหร่นะจ๊ะ เก้ามานะถือตัว นี่เราจำชื่อไปก่อน ค่อยๆขยายทีหลังนะจ๊ะ คือทะนงตน ข้อเท่าไหร่จ๊ะ สิบอติมานะดูหมิ่นดูแคลน ข้ออะไรจ๊ะ สิบเอ็ดมะทะแปลว่ามัวเมา มัวเมามันต่างกับมึนเมานะ มึนเมานะเมาเหล้าเมาน้ำเมานะ นี่มัวเมาเช่นเมาในชาติเมาในวัยเมาในความ ไม่มีโรคเมาในทรัพย์แรงต่างเหล่านี้นะจ๊ะ ข้อเท่าไหร่จ๊ะ สิบสองปมาทะ คือจมอยู่ในความประมาท ขาดสติ นี่เนาะ ทั้งหมดนี้ เขาเรียกว่าอุปกิเลส มีสิบหกอย่างนะใครจำได้มั่งเนี่ย <laughs> เอาหัวข้อหัวข้อ อภิชาวิสมะโลภะ พยาบาทโกธะ อุปนาหะ มัคคะ ปราสะ อิสสา มัจฉริยะ มายาสาไถ ธัมภะ สารัมภะ มานะ อติมานะ มะทะ ปมาทะนี่จ้ะ กิเลสสามตระกูลอย่างน้อยอย่างนี้นะเรายังไม่ได้พูดเรื่องอื่นนะ ที่บังคับบัญชาเนี่ย สัตว์โลกทั้งหลายจ้ะ บังคับบัญชายาวนานโดยเฉพาะ พระบรมโพธิสัตว์ ก่อนที่ จะตั้งความปรารถนากลางทะเลแม้ตั้งความปรารถนากลางทะเลแล้วก็ยังมีอยู่ อย่างนี้นะจ๊ะ แต่ว่าพยายามสร้างบารมีตลอดระยะเวลา ยาวนานถึงยี่สิบอสงไขยแสนมหากัปใช่ไหมจ๊ะ อีกยาวนานทีเดียว กว่าจะมาถึงวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่ผ่านมานี่นะจ๊ะ ก็จะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย พญามารก็ยังบังคับอยู่ แต่ว่ามาชนะเอาวัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนี่แหละจ้ะ ด้วยการหยุดนิ่งเนี่ยใจหยุดนิ่งเฉยๆอย่างนี้นะจ๊ะ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นแหละจ้ะ นิ่งอย่างเดียวเลย เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังอย่างมัน ทะลุ ทั้งหมดนี่แหละจ้ะ ดับ นี่นะจ๊ะ ดับสิบหกอย่างเนี่ยอย่างน้อยอย่างนี้ตามนั้นบ่จ๊ะ ดับทั้งหมดนี่เลย นี่นะกิเลสทุกๆตระกูลนะ ดับคือมันหายไปเลยนะ แวบไปเลยเนี่ย ไม่สามารถที่จะบังคับได้อีก คล้ายๆโปรแกรมนี้บังคับไม่ได้ ดับไปเลย นี่จ้ะ แล้วก็หลุดไปเลยหลุดพ้นจากนี้ทั้งหมด เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละจ้ะคือวันแห่งชัยชนะของท่าน หลุดตรงนี้ ซึ่งไม่ใช่ง่ายเลย